สหรัฐกำลังเจอการระบาดของโรคหัดโดยเฉพาะในรัฐเท็กซัส ขณะเดียวกันก็พบผู้เสียชีวิตแล้ว 2 คน ถือเป็นครั้งแรกในรอบเกือบ 10 ปีที่มีผู้เสียชีวิตจากโรคหัดในสหรัฐ โดยทางการเผยผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่ไม่ได้ฉีดวัคซีนป้องกัน ท่ามกลางกระแสต้านวัคซีนในสหรัฐที่ขยายตัวต่อเนื่องในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา จนทำให้ผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์กังวลว่าโรคหัดระบาดอาจเป็นแค่จุดเริ่มต้นอาจเกิดการระบาดของโรคอื่นๆ ที่ความจริงแล้วมีวัคซีนป้องกันได้ตามมาต่อจากนี้ การระบาดของโรคหัดเกิดขึ้นในวันที่อัตราการฉีดวัคซีนป้องกันโรคนี้ในเด็กทั่วสหรัฐต่ำกว่าเป้าหมายนะคะ อะไรทำให้คนจำนวนมากในสหรัฐ โดยเฉพาะบรรดาพ่อแม่ของเด็กลังเล กลัวไปจนถึงต่อต้านการฉีดวัคซีน หาคำตอบด้วยกันในรอบโลก Explains ค่ะ
Burn your house down. Send your anybody for liberty is for us.
สหรัฐกำลังเผชิญการระบาดของโรคหัด ตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมจนถึงวันที่ 6 มีนาคมที่ผ่านมา พบผู้ติดเชื้อแล้ว 222 คนในหลายรัฐ แต่มากที่สุดนะคะก็คือในรัฐเท็กซัสค่ะ พบผู้ติดเชื้อแล้วอย่างน้อย 198 คน นอกจากนี้ค่ะยังพบผู้เสียชีวิตแล้ว 2 คน คนแรกเป็นเด็กในรัฐเท็กซัส ส่วนอีกคนเนี่ยอยู่ในวัยผู้ใหญ่แล้วนะคะ อยู่ในรัฐนิวเม็กซิโก โดยทั้งคู่ไม่ได้ฉีดวัคซีน การพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาเพียงสั้นๆ รวมถึงมีผู้เสียชีวิตด้วยก็สร้างความกังวลค่ะ เพราะสหรัฐเนี่ยได้ประกาศว่าสามารถขจัดโรคหัดจากประเทศได้แล้วตั้งแต่ปี 2000 โดยโรคหัดเกิดจากการติดเชื้อไวรัสนะคะ ติดต่อผ่านทางเดินหายใจ จากการหายใจเอาละอองฝอยที่มีเชื้อไวรัสปนอยู่เข้าไป หรือสัมผัสน้ำมูกน้ำลายของผู้ป่วย เป็นโรคที่ติดต่อกันได้ง่ายค่ะ โดยไวรัสเนี่ยจะอยู่ในอากาศได้นานถึง 2 ชั่วโมงอาการของผู้ป่วยก็คือมีไข้สูง มีน้ำมูก ตาแดง ผื่นแดง และหากเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆเนี่ยก็อาจเป็นอันตรายถึงเสียชีวิตได้ ไม่มียารักษาโรคหัดอย่างเฉพาะเจาะจงนะคะ แต่แพทย์ชี้ว่าวัคซีนเป็นวิธีการป้องกันโรคที่มีประสิทธิภาพที่สุด ตั้งแต่ปี 1971 เป็นต้นมา การให้ภูมิคุ้มกันโรคหัดทำผ่านวัคซีน MMR ที่ป้องกันทั้งโรคหัด คางทูม และหัดเยอรมัน และการให้วัคซีนอย่างกว้างขวางในเด็กเนี่ยก็ทำให้อัตราการระบาดของโรคหัดลดลงอย่างมากในทั่วโลก ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อของสหรัฐหรือ CDC แนะนำว่าเด็กอายุ 12-15 เดือนควรเริ่มรับวัคซีน MMR โดสแรกนะคะ แล้วก็ไปรับโดส 2 ตอนอายุ 4-6 ปีโดยระบุว่าวัคซีน MMR 1 โดสมีประสิทธิภาพป้องกันโรคหัดได้ร้อยละ 93 ค่ะ และถ้ารับครบ 2 โดส ประสิทธิภาพป้องกันเนี่ยจะไปอยู่ที่ร้อยละ 97 อย่างไรก็ดีผู้เสียชีวิตทั้งสองคนรอบนี้ไม่ได้ฉีดวัคซีน เช่นเดียวกับผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่ที่พบในสหรัฐตอนนี้ที่ CDC บอกว่า 95% ไม่ได้ฉีดวัคซีน หรือไม่รู้ว่าสถานะการรับวัคซีนเป็นอย่างไร และที่น่าสนใจก็คือพบผู้ติดเชื้อมากที่สุดในเกนส์เคาน์ตี้เขตชนบททางตะวันตกของรัฐเท็กซัส จนเรียกได้ว่าเป็นศูนย์กลางการระบาดของโรคหัดรอบนี้ค่ะที่เกนส์เคาน์ตี้อัตราการฉีดวัคซีน MMR ในเด็กวัยเรียนต่ำมากนะคะ อยู่ที่82% เท่านั้น ในขณะที่จะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ได้นั้นเนี่ย CDC เขาแนะนำว่าต้องฉีดในชุมชนให้ได้95% ความจริงแล้วในสหรัฐทุกรัฐเนี่ยจะมีการกำหนดค่ะว่าเด็กจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนพื้นฐานอย่างไรบ้างก่อนเข้าเรียน ซึ่งส่วนมากเนี่ยก็รวมถึงวัคซีน MMR ด้วย แต่หากพ่อแม่เนี่ยไม่สามารถหรือไม่ต้องการให้ลูกฉีดวัคซีนตามที่โรงเรียนกำหนดนะคะ ก็ขอยกเว้นได้ ด้วยเหตุผลเรื่องความจำเป็นทางการแพทย์ หรือความเชื่อทางศาสนาและความเชื่อส่วนตัวและในเกนส์เคาน์ตี้ศูนย์กลางการระบาดของโรคหัดรอบนี้ อัตราการยกเว้นการฉีดวัคซีนในเด็กวัยเรียนตั้งแต่อนุบาลขึ้นไปนะคะ อยู่ที่เกือบ14% เป็นหนึ่งในอัตราที่สูงที่สุดในรัฐเท็กซัส และยังมีเด็กจำนวนมากค่ะที่เรียนแบบโฮมสคูลอยู่ที่บ้าน ซึ่งไม่ต้องเจอกับข้อกำหนดเรื่องการฉีดวัคซีนก่อนเข้าโรงเรียนบรรดาผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ต่างก็ ชี้นะคะว่าอัตราการฉีดวัคซีนที่ไม่ถึงเกณฑ์เกิดภูมิคุ้มกันหมู่
Protected in the sense that they are unlikely to.
เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้โรคหัดกลับมาระบาดอีกครั้ง การฉีดวัคซีนป้องกันเป็นวิธีการคุมโรคหัดที่ดีที่สุด
So they're 93% effective, 93% protected in the sense that they are unlikely to contract the virus. Whereas if you're unvaccinated, if you're around someone who has the illness, you have a 90% chance of becoming ill from the virus. When we say the vaccine is 93% effective, that means, I suppose, if we took 100 vaccinated people and put them in a room with someone with measles, you could kind of do the math from there. But almost all of those vaccinated people, 93%, would not contract the illness at all.
แต่ความจริงแล้วนะคะเกนส์เคาน์ตี้ไม่ใช่พื้นที่เดียวของสหรัฐค่ะที่อัตราฉีดวัคซีนป้องกันโรคหัดไม่ถึงเกณฑ์เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ เพราะหากว่าไปดูข้อมูลนะคะก็จะพบว่าการฉีดวัคซีนป้องกันโรคหัดทั่วประเทศเนี่ยก็ไม่ถึงเกณฑ์เช่นกันนะคะ โดยลดลงค่ะเมื่อเทียบกับช่วงก่อนเกิดการระบาดของโควิดค่ะข้อมูลจาก CDC ชี้ว่าช่วงปีการศึกษา 2019 ถึง 2020 ก่อนการระบาดใหญ่ของโควิด สัดส่วนการฉีดวัคซีนป้องกันโรคหัดในเด็กอนุบาลทั่วสหรัฐอยู่ที่ราว95% แต่เมื่อปีการศึกษาที่ผ่านมาค่ะ ตัวเลขนั้นเนี่ยลดลงมาเหลือที่93% เท่านั้น แล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่วัคซีนป้องกันโรคหัดนะคะ แต่การฉีดวัคซีนป้องกันโปลิโอและไอกรนเนี่ยก็ลดลงเช่นกัน โรคหัดระบาดในวันที่อัตราการฉีดวัคซีนในสหรัฐลดลง จึงทำให้นายแพทย์โทนี่ มูดี้ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อในเด็กจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยดุ๊กบอกกับนิวยอร์กไทมส์ค่ะว่ากลัวว่าการกลับมาระบาดของโรคหัดรอบนี้ในสหรัฐจะเป็นแค่กรณีแรก อาจมีโรคอื่นๆที่ความจริงแล้ววัคซีนป้องกันได้กลับมาระบาดอีกครั้ง ส่วนผลสำรวจความเห็นจากแกลลอปโพลเมื่อปี 2024 ชี้ค่ะว่ามีชาวอเมริกันน้อยลงนะคะที่มองว่าการฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่เด็กเป็นเรื่องจำเป็นอย่างมากที่สุด โดยมีเพียง40%เท่านั้นที่มองว่าจำเป็นอย่างมากที่สุด ลดลงจาก58%ในปี 2019 และ64%ในปี 2001 และทำไมชาวอเมริกันบางส่วนไม่ได้มองว่าการฉีดวัคซีนให้เด็กเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ส่วนหนึ่งนะคะมาจากความกังวลเรื่องผลข้างเคียงของวัคซีน และโซเชียลมีเดียเองเนี่ยก็มีบทบาทสำคัญในการกระตุ้นความกลัวนั้น และทำให้พ่อแม่บางคนลังเลที่จะพาลูกไปฉีดวัคซีนค่ะ ในบทความของ New York Times ที่สัมภาษณ์หมอที่โรงพยาบาล Seminoles Memorial ในเกนส์เคาน์ตี้ศูนย์กลางการระบาดของโรคหัดรอบนี้ หมอบอกค่ะว่าพ่อแม่จำนวนมากกลัวเรื่องผลข้างเคียงของวัคซีนที่ต้องฉีดให้เด็ก จนหมอเนี่ยต้องบอกว่าให้ไปดูข้อเท็จจริงนะคะว่าก่อนที่จะมีการผลิตวัคซีนป้องกันโรคต่างๆออกมาใช้ มีเด็กจำนวนมากเท่าไหร่ที่ต้องเสียชีวิตไปเพราะไม่มีทางป้องกันหรือควบคุมโรค New York Times ยังเล่าเรื่องของแอนสลีย์ คราเซนค่ะ คุณแม่วัย 25 ปีในเกนส์เคาน์ตี้และกำลังตั้งท้องลูกคนที่ 4 ที่บอกว่าเมื่อได้ยินว่าโรคหัดกลับมาระบาดเนี่ยนะคะ เธอคิดว่าจะพาลูกๆของเธอเนี่ยไปฉีดวัคซีน แต่ว่าพอไปค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ตค่ะ ก็พบว่าบนโซเชียลมีเดียเนี่ยมีคนเล่าเรื่องผลข้างเคียงของวัคซีนน่ากลัวมากมาย เช่นบอกว่าเด็กเริ่มมีอาการของโรคออทิสติกหลังการฉีดวัคซีน หรือว่าเสียชีวิตจากสารโลหะเป็นพิษ แม้ทั้งสองข้อกล่าวอ้างนี้นักวิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วว่าไม่เป็นความจริง แต่คราเซนบอกว่าข้อมูลเรื่องผลข้างเคียงเหล่านี้ที่ได้เห็นคนโพสต์บนโซเชียลมีเดียเนี่ยก็ทำให้เธอกลัว พร้อมตั้งคำถามนะคะว่าควรเสี่ยงพาลูกไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคหัดหรือไม่ ความจริงแล้วเรื่องความเชื่อมโยงระหว่างวัคซีน MMR กับออทิสติกในเด็กเนี่ยเคยถูกอ้างอิงในบทความของแอนดรูว์ เวกฟิลด์แพทย์ชาวอังกฤษที่ถูกตีพิมพ์ผ่านวารสารการแพทย์ The Lancet เมื่อปี 1998 จนทำให้พ่อแม่จำนวนมากทั้งในสหรัฐอังกฤษและยุโรปไม่พาลูกไปฉีดวัคซีนเพราะกลัวนะคะ จนทำให้เกิดการติดโรคหัดเพิ่มขึ้น แม้สุดท้ายบทความนี้ถูกวิจารณ์หนัก แพทยสภาของอังกฤษลงความเห็นว่าไม่น่าเชื่อถือ แล้วก็มีงานศึกษาอื่นๆออกมาโต้แย้ง ส่วนวารสารการแพทย์นั้นเนี่ยก็ได้ถอดบทความของเขาออกไป แต่ว่าข้อกล่าวอ้างเรื่องความเชื่อมโยงว่าวัคซีน MMR ทำให้เกิดออทิสติกนี้เนี่ยก็ยังถูกอ้างถึงในบรรดาคนที่ต่อต้านวัคซีนอยู่ค่ะ แต่ข้อมูลเหล่านี้ที่หลั่งไหลอยู่บนโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นจริงหรือไม่นะคะ มันก็มีส่วนทำให้มีคนลังเลเรื่องการฉีดวัคซีนมากขึ้น กระทั่งมีผู้ใช้โซเชียลมีเดียบางคนเนี่ยถึงกับบอกว่าติดโรคหัดเนี่ยเป็นผื่นแค่อาทิตย์เดียว แต่ได้ภูมิคุ้มกันตลอดชีวิต แต่ว่าวัคซีนเนี่ยทำให้เป็นออทิสติกชั่วชีวิตค่ะ แต่การระบาดของโรคหัดรอบนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ ที่ทำให้ได้เห็นการต่อต้านวัคซีนเกิดขึ้นในสหรัฐ จริงๆ แล้วการต่อต้านการฉีดวัคซีนเนี่ยเกิดขึ้นมาตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 19 แล้วค่ะ ช่วงต้นถึงกลางคริสตศตวรรษที่ 19 นะคะ ชาวอเมริกันเนี่ยได้เริ่มใช้วัคซีนป้องกันไข้ทรพิษ หรือว่าการปลูกฝีเพื่อต่อสู้กับไข้ทรพิษที่ระบาดในเวลานั้น ในปี 1855 รัฐแมสซาชูเซตส์ได้กลายเป็นรัฐแรกค่ะ ที่ออกคำสั่งให้เด็กๆต้องได้รับการปลูกฝีเพื่อเข้าเรียนในโรงเรียนรัฐบาล ก่อนที่รัฐอื่นเนี่ยก็จะใช้การออกคำสั่งแบบเดียวกัน โดยบอกว่านี่เป็นมาตรการในการปกป้องสวัสดิภาพของสาธารณชน เมื่อมองจากตัวเลขผู้เสียชีวิตจากไข้ทรพิษในเวลานั้นที่สูงมาก แต่คำสั่งนี้นะคะก็ทำให้เกิดการต่อต้านค่ะ ปี 1879 มีการก่อตั้งองค์กรที่ชื่อว่า The Anti-Vaccination Society of America ท้าทายนโยบายบังคับฉีดวัคซีนป้องกันไข้ทรพิษ ผ่านการรณรงค์ให้รักษาด้วยวิธีทางเลือก แล้วก็ฟ้องร้องท้าทายคำสั่งของรัฐค่ะ ปี 1902 เมืองเคมบริดจ์ รัฐแมสซาชูเซตส์ได้ออกคำสั่งให้ประชาชนทุกคนต้องฉีดวัคซีนป้องกันไข้ทรพิษ และหากไม่ยอมเนี่ยก็จะถูกปรับ เฮนนิง จาคอบสัน บาทหลวงที่อพยพมาจากสวีเดนเนี่ยเป็นอีกคนที่ถูกปรับนะคะ เพราะว่าเขาไม่ยอมฉีดวัคซีน ก็ทำให้เขายื่นฟ้องต่อศาลบอกว่าคำสั่งนี้นะขัดรัฐธรรมนูญ ละเมิดต่อสิทธิเสรีภาพของเขาในฐานะปัจเจกบุคคล เรื่องเนี่ยไปถึงศาลสูงสุดค่ะ แต่สุดท้ายเนี่ยศาลยืนยันว่าคำสั่งดังกล่าวไม่ขัดรัฐธรรมนูญ เป็นการปกป้องตนเอง แล้วก็การจำกัดเสรีภาพของปัจเจกเนี่ยสมเหตุสมผลเมื่อคำนึงถึงความปลอดภัยของส่วนรวมแต่ถึงอย่างนั้นนะคะ การต่อต้านคำสั่งเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนเนี่ยก็ไม่เคยหายไปไหนค่ะ คนที่โต้แย้งนะคะบอกถึงเรื่องสิทธิเสรีภาพในร่างกายตนเอง บอกว่าปัจเจกเนี่ยต้องมีสิทธิตัดสินใจนะคะว่าจะเอาอะไรเข้าสู่ร่างกาย รัฐเนี่ยไม่ควรมาออกคำสั่งบังคับในเรื่องส่วนตัวแบบนี้ นี่เป็นสิ่งที่ฝ่ายเคลื่อนไหวต่อต้านคำสั่งฉีดวัคซีนอ้างมาเสมอนะคะนอกจากนี้นะคะยังมีคนตั้งคำถามถึงประสิทธิภาพแล้วก็ความปลอดภัยของวัคซีนไปจนถึงเชื่อในการรักษาแบบทางเลือกอื่นๆ หรือการรักษาสุขอนามัยว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันโรคติดต่อค่ะ นี่เป็นข้อโต้แย้งหลักๆของฝ่ายต่อต้านวัคซีนในสหรัฐนะคะ ไม่นับว่ามันยังมีทฤษฎีสมคบคิดเกี่ยวกับวัคซีนต่างๆที่เผยแพร่อยู่ก็เป็นส่วนช่วยกระตุ้นให้เกิดการต่อต้านด้วย และการต่อต้านวัคซีนในสหรัฐนะคะก็ยิ่งเห็นได้ชัดในช่วงการระบาดใหญ่ของโควิดค่ะ เพราะในช่วงการระบาดของโควิดนะคะในหลายประเทศรวมถึงสหรัฐเนี่ยได้ออกคำสั่งให้ประชาชนต้องฉีดวัคซีนเพื่อควบคุมการระบาด หน่วยงานรัฐและเอกชนให้พนักงานของตัวเองฉีด ส่วนห้างร้านต่างๆเนี่ยก็ขอเอกสารรับรองการฉีดวัคซีนเพื่อเข้ารับบริการ การต่อต้านวัคซีนยิ่งเติบโตค่ะ บางคนเนี่ยบอกว่ากังวลเรื่องผลข้างเคียงของวัคซีนที่ถูกพัฒนาอย่างรวดเร็ว บางคนเชื่อเรื่องการรักษาด้วยวิธีทางเลือก บางคนย้ำเรื่องเสรีภาพในฐานะปัจเจกบุคคล และบางคนเชื่อในข้อมูลบิดเบือนบนโซเชียลมีเดีย แม้ WHO ยืนยันนะคะว่าวัคซีนคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการควบคุมการระบาดของโควิด ที่ฆ่าชีวิตคนไปหลายล้านคนทั่วโลกก็ตาม แต่สำหรับหลายคนค่ะการตั้งคำถามต่อวัคซีนป้องกันโควิด ก็ทำให้เกิดการตั้งคำถามต่อวัคซีนชนิดอื่นๆ ไปจนถึงระบบสุขภาพของประเทศด้วย เช่นคลาสเซนคุณแม่ลูกสี่ในเท็กซัส บอกกับ New York Times ค่ะว่า เพราะว่าวัคซีนป้องกันโควิดเนี่ยถูกพัฒนาอย่างรวดเร็วเกินไป และประชาชนเนี่ยก็ถูกบังคับให้ฉีด นี่ทำให้เธอสงสัยนะคะ ต่อทางการว่ากำลังพูดความจริงหรือไม่เวลาพูดถึงเรื่องวัคซีนป้องกันโรคหัด แล้วก็กลายเป็นไม่เชื่อถือในระบบการแพทย์ไปค่ะขณะที่ผลสำรวจความเห็นของแกลลัปโพลยังเผยข้อมูลน่าสนใจค่ะ ที่ชี้ว่าคนที่สนับสนุนพรรครีพับลิกัน มีแนวโน้มที่มองว่าการฉีดวัคซีนให้เด็กเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญน้อยลง โดยมีคนที่สนับสนุนรีพับลิกันเพียง52%นะคะ ที่บอกว่าเป็นเรื่องสำคัญมากและสำคัญที่สุดที่พ่อแม่ต้องพาลูกไปฉีดวัคซีน ขณะที่ตัวเลขฝั่งคนสนับสนุนเดโมแครตเนี่ยอยู่ที่93%นี่เกิดขึ้นในวันที่นักการเมืองที่มี
People understand how
จุดยืนต่อต้าน
sinister this agency really is.
วัคซีนหรือตั้งข้อ สงสัยเกี่ยวกับวัคซีนกำลังกลายเป็นกลุ่มที่มีบทบาทสูงในพรรครีพับลิกันและรัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์
And President Trump saw that.
หนึ่งในนั้นคือโรเบิร์ต
Reason
เอฟเคนเนดี
claimed that I'm anti-vaccine or any industry.
จูเนียร์นะคะที่ ทรัมป์ตั้งเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุข
I am neither.
แม้เขาบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ต้านวัคซีน
I am pro-safety.
แต่ว่าในการสัมภาษณ์เมื่อปี 2023 เขาบอกว่าออทิสติกเนี่ยมา
Pro-safety.
จากวัคซีน
I worked for years to raise awareness about the mercury
ซึ่งก็เป็นการกล่าว อ้างตามงานวิจัยที่มีปัญหาเมื่อปี 1998 ค่ะ
and toxic chemicals in fish,
แล้วก็ยังเคยบอกนะคะว่าวัคซีนป้องกันโควิดเนี่ยเป็นวัคซีนที่อันตรายที่สุดที่เคยมีมาด้วย
and nobody
อย่างไรก็ตามค่ะโรเบิร์ต เอฟ เคนเนดี จูเนียร์บอกว่าเขาจะไม่พรากวัคซีนไปจากใครนะคะ แต่มองว่าประชาชนควรมีตัวเลือก และเป็นตัวเลือกที่ได้รับการให้ข้อมูลอย่างดีที่สุด ความสงสัยในความปลอดภัยของวัคซีนไปจนถึงการต่อต้านวัคซีนไม่เคยหายไปจากสังคมอเมริกันนะคะ และการกลับมาระบาดของโรคหัดในรอบนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นตัวอย่างหนึ่งค่ะที่สะท้อนให้เห็นผลลัพธ์จากความลังเลในการฉีดวัคซีนด้วย นี่เกิดขึ้นหลังจากเมื่อปี 2019 นะคะ องค์การอนามัยโลกได้เตือนค่ะว่า ความลังเลในการรับวัคซีนทั้งที่มีวัคซีนป้องกันโรคพร้อมใช้งานอยู่แล้ว ติดท็อป 10 ของความเสี่ยงด้านสุขภาพของโลกเพราะความลังเลหรือไม่ยอมฉีดวัคซีนเนี่ยเสี่ยงทำให้การควบคุมโรคระบาดบางอย่างที่ก้าวหน้าไปแล้วถดถอยลงค่ะ
I vaccinated that child, and my child now.